เดี๋ยวให้ทีมงานต่อสายพูดคุยกันนะครับ วันนี้ผมคุยกับคุณเกรียงไกร ทำนุทัศน์นะครับ จากบล.เออีซี อยู่ในสาย สวัสดีครับคุณเกรียงไกรครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับผม 1,306 จุดแล้วครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ บอกผมหน่อยเถอะครับว่ามันจะถึงจุดกลับตัวฟื้นกลับได้แล้วหรือยังหุ้นไทยเนี่ยหลายคนปวดหัวแล้วนะฮะ
ใกล้ครับใกล้ครับเรามองแถวๆ 1,300 ถ้วนนะครับตรงโซนนี้เป็นโซนซื้อแล้วแต่ก็มองได้ตรงๆว่าเราก็คิดว่าจะลงมาแถวๆ
โอเค ครับ
1,300 ถ้วนเหมือนกันหลังจากที่หลุด
เออ
1,370 เมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับมันเป็นการปรับพอร์ตลดความเสี่ยงแต่วันนี้เรามีคำถามสำคัญเลยครับที่คนจะถามเหมือนกันว่าน้ำมันจะลงไปถึงไหน
อ่าฮะ นั่นน่ะสิครับ
แล้วมันส่งสัญญาณยังไง
ครับ
ผมแจ้งนิดนึงนะครับทุกประเทศเวลากลั่นน้ำมันดิบเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นตั้งแต่ยางมะตอยไล่ไปจนถึงพวกก๊าซปิโตรเลียมถูกไหมครับผมแต่ว่าประเทศไหนที่กลั่นได้แก๊สเยอะหน่อยก็ดีหน่อยนะครับผมแจ้งนิดนึงครับประเทศที่มีประสิทธิภาพในการกลั่นที่ดีที่สุดคือสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับผม อืม
นะครับผมสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้นทุนในการกลั่นน้ำมันดิบออกมาเนี่ยต่ำสุดในโลกจะอยู่ที่30
ครับ
ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับผม
อ่าฮะ อันนี้คือต้นทุนเขาเหรอครับ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับผมก็เป็นจุด cash แจ้งนิดนึงครับต้นทุนของอเมริกาคือจุด cut down point ของบางประเทศแล้ว
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นผมสรุปนิดนึงครับคำถามที่หนึ่งเลยน้ำมันมีโอกาสต่ำกว่า30 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือว่า new low จากปี 2009 ได้ไหมเป็นไปได้
ครับ
ครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันทองคำรวมถึงคอนโดในประเทศไทยเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณสมบัติเหมือนกันข้อหนึ่งครับผมคือ
คืออะไรฮะ
มีแต่ real demand ที่ต้องใช้ในการทำงานจริง แต่ไม่มี
อ๋อ
speculate demand
คือเขาไม่เก็งกำไรกันละถอยหมด
เพราะฉะนั้น ใช่ครับ speculate demand ไม่เกิดนะครับผมเพราะฉะนั้นแจ้งนิดนึงเลยครับว่าราคาเนี่ยอย่างคอนโดยังไม่มี
อืม
downside แต่น้ำมันกับทองคำเนี่ยมันมี downside ลงมานะครับผมซึ่งตอนนี้ทองคำเนี่ยต่ำกว่าให้เปรียบเทียบนะครับ
ครับ
cash ในการผลิตทองคำเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์มันก็มีบางช่วงที่ราคา
เออนี่ก็ต่ำกว่าแล้ว
overlap แต่ lap ไม่เยอะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันถามว่ามีโอกาสที่จะแลบมาถึงประมาณ30 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วต่ำกว่านิดนึงได้ไหมเป็นไปได้ นะครับผม
อืม
แต่ว่าตรงนี้แหละครับที่เราแจ้งนิดนึงก่อนว่าเทรนน้ำมันเนี่ยยังค่อนข้างไม่ดีเพราะไม่มี
โอ้ตายละ
speculate demand
ฟังแล้วห่อเหี่ยวนะครับ
<laughs> ครับผมแต่นี่คือสิ่งที่เรากำลังเจอครับผมแต่ว่าในตลาดโลกเนี่ยธีมของน้ำมันมันมีผลทางกระทบหุ้นบ้านเราแล้วก็มีผลกระทบต่อ
อ่าฮะ
expectation ต่างประเทศด้วย
ครับ
ที่น่าสนใจคือมันมี3ตัวเลขที่มาพร้อมกันครับ
ครับ
ก็คือราคาน้ำมันร่วง
อืม
แต่สต็อกน้ำมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
อืม
ทำสถิติใหม่เหมือนกันและสหรัฐอเมริกามีเรื่องของหนี้สาธารณะค่อนข้างไซส์ใหญ่
ครับ
นะครับผมสามอันนี้รวมกันเนี่ยต้องแจ้งนิดนึงครับตลาดจะเริ่ม expectation คาดหวังเรื่องของglobal political intention ที่เพิ่มสูงขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ครับคือความเสี่ยงเรื่องของการเมืองในตลาดโลกในอนาคตนะครับผมเป็นเป็น
อืม
uncertainty ที่อาจจะต้องเริ่มพิจารณามากขึ้นเพราะว่าน้ำมันราคาก็ถูกลงเรื่อยๆแต่การสต็อกทำไมยังถึงเพิ่มสูงขึ้น
ครับ นั่นน่ะสิครับ
ในกลุ่มประเทศมหาอำนาจที่ค่อนข้างจะมีเรื่องของสัดส่วนภาระ public debt สูงด้วยนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าคนที่ชอบ
ครับ
theory เกี่ยวพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างดีเลยแต่ลิงก์มาที่หุ้นบ้านเรา
ครับ อ่าฮะ
นะครับผมหนึ่งเลยนะครับ sector นี้น้ำมันพลังงานไม่ต้องพูดถึงว่ายังไม่ค่อยดีในภาพรวม
ครับ
นะครับผมแต่ว่ากลุ่มที่จะโดนน้อยหน่อยคือกลุ่มโรงกลั่นนะครับผมแต่ที่แจ้งนิดนึงเราจะมีsecond
ครับ
derivative product ก็คือที่เกี่ยวข้องกับ relate น้ำมันเราจะได้รับผลกระทบมีกลุ่มหนึ่งครับผมคือกลุ่มงานรับเหมาวิศวกรรมหรือที่เราเรียกว่า EPC
อืมอืม
นะครับผมหนึ่งเลยนะครับก็คือว่า หลายๆบริษัทเนี่ยปีหน้าเนี่ยเป็นปีของการที่อาจจะต้องทำ M&A deal นะครับผมโอกาสที่จะเกิด backlog จากงานที่เป็น greenfield investment หรือว่าการสร้างใหม่เนี่ยมันไม่เกิด นะครับผม
อ่าฮะ
แล้วสองคือหลาย EPC เนี่ยมักจะไปมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าที่แถวๆเอเชียเนี่ยโดยเฉพาะพม่าเนี่ยเราคิดว่ายังค่อนข้างเป็นความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ต้องบอกเลยครับว่าในกลุ่มของผู้รับเหมา EPC ค่อนข้างเป็นกลุ่มที่เสี่ยงปีหน้า
อืม
ที่สำคัญหลายบริษัทนะครับ ขึ้นมามี certificate รับงานรับเหมาวิศวกรรมระดับกลางได้
ครับ
ก็จะไม่สามารถไล่วิศวกรออกเพื่อลดไซส์มาได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องแบก cost เรื่องของพนักงานไว้ด้วยดังนั้นเนี่ย sector นี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่านอกเหนือจาก
อืม
sector หลักที่เราขอขายเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับรับเหมาวิศวกรรมเนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องระวังกลุ่มหนึ่ง
ครับ แล้วพลังงานทดแทนนี่ก็ต้องหนีด้วยไหมฮะ
ก็บางกลุ่มก็ต้องหนีด้วยครับเพราะบางกลุ่มมีเรื่องของการ write off การสร้างพลังงานลมซึ่งเป็น challenge ปีหน้านะครับว่า
เออ
ลมจะเลื่อนได้ตามกำหนดไหม
ครับ
การทำรับเหมาลมจะมีผลขาดทุนไหมแล้วก็เรื่องของการจ่ายไฟจะเป็นไปตามเป้าไหมนะครับได้
ครับ อ่าฮะ
IRR ตามเป้าไหมเพราะงั้นก็ยังเป็นกลุ่มที่เสี่ยงครับบนราคาปัจจุบันเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ตอนนี้เนี่ยต้องแจ้งก่อนเลยว่าธุรกิจพวกรับเหมา engineer เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราค่อนข้างระวัง
ครับ
นะครับรองจากกลุ่มพลังงานสื่อสารธนาคารที่เราค่อนข้างจะ มองแย่กว่าตลาดเป็นภาวะปกติ
อืม
นะครับ
แล้วมันมีอะไรที่พอจะลงทุนได้ในเวลาแบบนี้เพราะเอาจริงๆถ้าดูแล้วมันก็เวลามันลงมันก็ลงทุกตัวเลยฮะ
จริงๆอะครับผม น่าจะมีการจัดเรียน sector ใหม่นะครับถ้าเรียงตาม Market Cap เนี่ย3 sector นี้ยังไงก็กดดันเซ็ตครับแต่วันนี้มีอุตสาหกรรมนึงครับขอเจาะไปที่อุตสาหกรรมเดียวน่าสนใจมากแล้วจริงๆจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังในเรื่องของการวางแผนซื้อประกันด้วย
ใช่ ครับ ครับ
ผมมีบางสถิตินะครับผมหนึ่งเวลาไปหาหมอเนี่ยครับระหว่างผู้ป่วยนอกกับผู้ป่วยในอันไหนค่าใช้จ่ายสูงกว่ากันครับ
ครับ อ่าฮะ หมายถึงเปรียบเทียบยังไงถ้านับเป็นตัวเงิน
เวลาไปหาหมอถ้าไปหาหมอแล้วไปเช้าเย็นกลับไปรับยาแล้วกลับไปหาหมอแล้วต้องนอนพักนี่แบบไหนค่าใช้จ่ายสูงกว่ากันครับ
อ่า อ่านอนสิครับนอนมีค่านอนด้วยใช่ครับ
นอนพักใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เราเรียกผู้ป่วยในหรือ IPD ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเราโฟกัสที่ตรงนี้ก่อน
อ่า ครับ ครับ
มีสถิติอย่างหนึ่งที่น่าสนใจในอุตสาหกรรมครับผู้ป่วยในครับถ้าเป็นลูกค้าในประเทศ
อืม
เฉลี่ยต่อใบเสร็จอยู่ที่ประมาณ 46,000
อืม เอ้ยนี่เฉพาะโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ
ใช่ครับโรงพยาบาลเอกชนครับผมโดยเฉลี่ยนะครับตัวเลข
อ่าโอเค
industry ในตลาดเนี่ยอยู่ที่
ครับ
46,000แต่ว่าถ้าเข้าไปนอนเนี่ยหนึ่งใบเสร็จเนี่ยเฉลี่ยแล้ว
ครับ
46,000 สำหรับเราก็สูงนะครับแต่ว่าสำหรับคนฟังที่ไม่เกี่ยวกับหุ้นเวลาทำประกันเพิ่มให้พ่อแม่ให้อะไรเนี่ยก็น่าเก็บสถิตินี้ไว้เหมือนกัน
เออ ครับ อ่าแต่ต้องมั่นใจว่าประกันเขาจ่ายนะครับเพราะอาจจะเดี๋ยวนี้เขามีกรณีเบี้ยวไม่จ่ายอะไรกันเยอะเลย
อันนี้เป็นประโยชน์ <laughs> อันนี้ต้องเลือกเองครับผม ต้องไปเช็คแต่ว่าบริษัทประกันยังดีๆเยอะนะครับ
เออ อ่าโอเค จะสื่อว่าโรงพยาบาลยังดี
อันนั้นคือตัวเลขผู้ป่วยในประเทศครับต้องถามอีกคำถามหนึ่งก่อน
อืม
ผู้ป่วยต่างประเทศต่อหนึ่งใบเสร็จจ่ายเท่าไหร่คุณบอยทราบไหมครับ
อันนี้ไม่ทราบจริง
120,000ครับ
ๆต่อหนึ่งใบเสร็จ
ต่อหนึ่งใบเสร็จ per บิลโดยเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยก็เฉลี่ยต่อใบเสร็จ 120,000นั่นแปลว่าผู้ป่วยในเนี่ยหนึ่งคือดีกว่าผู้ป่วยนอก
อื ม ครับ ครับ อ่าฮะ
สองคือผู้ป่วยต่างประเทศเนี่ยดีกว่าผู้ป่วยตั้งแต่ในแง่ของรายได้ per ใบเสร็จเนี่ยดีกว่าผู้ป่วยในประเทศ3เท่า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราค่อนข้างเก่ง
อืม อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นมองข้ามไปปีหน้าเลยเป็นปีที่เราเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับ
เราค่อนข้างเก่งในธุรกิจบริการและตัวเลขการท่องเที่ยวก็เป็นตัวเลขที่ดีที่สุดของเรา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคำถามเลยถ้าวันนี้คุณบอยเกิดได้เป็นผู้บริหารประเทศคุณบอยทำยังไงถ้ารู้ว่าตัวเลขนี้มันกำลังดี
ผมคงแก้ปัญหาคอร์รัปชันก่อนอุ้ยขออภัยขออภัยผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดอ่าอ่าต่อ
เอาแบบที่เราทำได้แล้วกันนะครับผมก็คือ
ต่อ
เราสิ่งแรกที่เราควรทำเลยก็คือในเมื่อเราชำนาญในเมื่อตรงนี้มันเป็นแหล่ง
<laughs> เออ
รายได้เข้าประเทศปุ๊บเราสามารถที่จะไปสนับสนุนได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าปีหน้าเราสนใจอะไรเนี่ยครับเราสนใจคำว่า
ครับ อืม
medical hub
อ่าครับผม
คือเป็นศูนย์กลางการรักษาคำว่า medical hub เนี่ยคือ เราเป็นศูนย์กลางและทำให้ตลาดต่างประเทศลูกค้า
อืม
contract ที่มารักษาพยาบาลมารักษาพยาบาลประเทศ
เข้ามารักษาพยาบาลญาติญาติมาเยี่ยมก็มาเที่ยวได้ด้วยอีก
ใช่ ใช่ครับแล้วเราต้องแจ้งเลยว่ารายได้ท่องเที่ยวเป็นรายได้เดียวที่เรา achieve เกินเป้าปีนี้
นั่นน่ะสิครับ
ถ้าดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นอย่างนี้และตัวเลขที่ดีนอกจากท่องเที่ยวที่ดีและตัวเลขเรื่องของพยาบาลดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถออกนโยบายส่งเสริมได้
อ่าฮะ ครับ อืม
แต่นโยบายส่งเสริมก็มี2แบบครับแบบที่ใช้เงินลงทุน
ครับ
ใช่ไหมครับกับแบบที่ไม่ใช้เงินลงทุน
ครับ
เราสังเกตดีๆครับว่านโยบายที่ออกมาช่วงนี้จะเป็นนโยบายแบบที่ไม่ใช้เงินลงทุน ลดขั้นตอนลด regulation fast track ใช่ไหมครับเราเห็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับ
อ่า ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
sector
ใช่ครับ
รับเหมามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมเรื่อง medical hub เนี่ย
อืม
ลดขั้นตอน regulation
อืม
มันทำได้ค่อนข้างง่ายและไม่ต้องใช้เงิน
อ่า
spending สูงด้วย
ครับผมครับผม
เพราะฉะนั้นนี่คือ direction ที่เราจะไปเพราะงั้นวันนี้เรากำลังจะพูดถึง sector หนึ่งครับที่เป็น sector ที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทยในปีหน้า sector ที่2เราก็คือโรงพยาบาล
อ่าท่องเที่ยวกับโรงพยาบาลเพราะ
ท่องเที่ยวกับโรงพยาบาล
มันมาพ่วงกันได้
ใช่ครับก็คือท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าดีดีดีนะครับไม่ว่าจะผ่านกี่ช็อคกี่เหตุการณ์เราก็ยังสามารถผ่านไปได้สังเกตไหมครับว่าในการ
อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ
call ของเราเราจะมีกลุ่ม ท่องเที่ยวติดในพอร์ตอยู่ไม่ก็สนามบินมาตลอดเลยใช่ไหมครับผมแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าถ้ามองนอกเหนือจากท่องเที่ยวซึ่งเป็น
ใช่ อืม
sector ที่แข็งแกร่งที่สุดใน
วันนี้โรงแรมก็ไม่ลงขึ้นด้วย
ใช่ครับผมกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่ถ้าจัดพอร์ตยังไงก็เขาเรียกว่าสบายใจกว่าครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ลองไปจัดพอร์ต4 sector ที่ค่อนข้างแพ้ SET เป็น big cap ซะ3นะครับ
นั่นน่ะสิครับ
แบงก์พลังงานสื่อสารปิโตร
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้เป็น sector ที่เราเอาชีวิตรอดได้เลยแล้วบาง sector มีเรื่อง overhang ด้วย
ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยากให้ นักลงทุนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบ
ครับ
เดาไปข้างหน้าเดาตามเศรษฐกิจผมคิดว่าท่องเที่ยวเรายังไปได้ผมคิดว่าอุตสาหกรรมรักษาพยาบาลไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ไม่ต้องแปลกใจครับว่าโรงพยาบาล Big Cap อย่างโรงพยาบาลกรุงเทพหรือ BDMS นะครับผม
ครับ
บางทีเราพูดแต่ชื่อย่อคนจะไม่รู้ว่าโรงพยาบาลอะไรเราก็เน้นนิดนึงว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ
เออเออ โรงพยาบาลกรุงเทพ BDMS
นะครับ BDMS
ยังเป็น top pick ของเราใช่ไหมครับ
ยังเป็น top pick ของเราครับผมแล้วก็
แล้วท่องเที่ยวชอบตัวไหนครับ
ท่องเที่ยวเหรอครับเราอาทิตย์ที่แล้วเราเลือกมิ้นท์สัปดาห์นี้เราก็ยังเลือกมิ้นท์ต่อเนื่อง
โอเค
นะครับผมแต่ AOT อยากให้นักลงทุนที่เฝ้าตลาดดูนิดนึงครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวสะท้อนเลยว่า
ได้
SET จะฟื้นเมื่อไหร่
อืม
ตลาดหุ้นจะฟื้นตอนนี้ได้ต้องใช้ AOT ในการดึงขึ้นครับผม
อ๋อเพราะตัวอื่น <laughs> ตัวอื่นดึงไม่ไหวแล้วตัวอื่น
คงไม่ใช่3 sector ที่เป็น Big Cap sector อื่นครับแต่ว่าเราแจ้งนิดนึงนะครับว่าช่วงนี้มันมีหุ้นผันผวนเยอะและบางทีเปิดโดดลงเยอะกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอยากจะเตือนก็คือกลุ่มบริษัทที่มีโอกาสถูก
อืม ครับ
downgrade หรือถูกออกปรับออกจาก Universal
อ่าอ่า
นะครับผมก็ต้องแจ้งเราไม่พูดชื่อหุ้นละกันแต่ว่าบริษัทที่อาจจะถูกถอดออกจากบาสเกตการลงทุนรอบนี้หลายบริษัทเป็นที่จะเป็นบริษัทที่ถูก
โอเค ได้ได้
exit จริงๆ
โอเคได้
นะครับผมก็เพิ่มความระวัง
เวลาเราหมดแล้วครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันประเด็นนี้เพิ่มเติมแล้วกันวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณเกรียงไกรครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ หลักๆก็ยังเน้นกลุ่มท่องเที่ยวกับกลุ่มโรงพยาบาลที่ยังพอไปได้นะครับคือดูจากเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยสะท้อนภาพดีที่สุดนะครับว่าธุรกิจไหนยังคงดีอยู่ธุรกิจอื่นเรามีปัญหากันอยู่แล้วตลาดหุ้นก็สะท้อนออกมานะครับ ก็เลือกให้ดีก็แล้วกันนะครับแต่มันไม่ลงอะฮะเซ็นเทลมิ้นวันนี้ก็บวกแล้วด้วยซ้ำคนก็ไม่ค่อยกล้าซื้อกันหรือเปล่าเดี๋ยวพักครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นข่าวสารมาฝากกันเพิ่มเติมครับ